ในส่วนของสถานีหุ้นนะครับผมในวันนี้ก็ออกผลเป็นวันสุดท้ายเนาะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์จะปิดตลาดนะครับผมแล้วก็ในค่ำคืนนี้จะมีในส่วนของสถานีเพื่อนบ้านนะครับลาวพัฒนานะครับผมก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าในส่วนค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไรพี่ๆใครเข้ามาแล้วผมฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะครับอ่ะขอเวลา2นาทีเดี๋ยวเกรงในส่วนช่วยทางลาวพัฒนาในค่ำคืนนี้ให้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวรอพี่ๆสมาชิกแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วมาเก็งในส่วนของแนวทางลาวพัฒนาในค่ำคืนนี้ไปพร้อมๆกันครับแล้วก็ลุ้นกันว่าในค่ำคืนนี้ผมจะสามารถพาพี่ๆไปฟาดในส่วนของลาวพัฒนาได้หรือเปล่าเนาะหลังจากที่ในรอบที่แล้วฟัน4วิ่งรูด4ตัวเดียวนะครับผมเสียดายตัวเจาะมากนะครับในรอบที่แล้วเดี๋ยวนี้ลองดูว่าผมจะแก้มือในส่วนตัวเจาะได้หรือไม่นะ นะครับน่าคิดน่าคิดนะ ในส่วนของผลการคำนวณวันนี้เนี่ยนะครับ ฮานอยออกอะไรนะปกติล่าง86เนาะนะครับล่างออก86โอเคเห็นวิแววแล้วนะครับในส่วนของค่ำคืนนี้นะครับ อ่ะนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวแคปพร้อมกันนะครับผมในส่วนของชุดแนวทางใบตัวเจาะฉบับเต็มนะครับผมในส่วนของสถานีลาวพัฒนาในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับในรอบที่แล้วเนี่ยผมฟัน4ตัวเดียวนะครับผมซึ่งเข้าตัวรูดไปแต่ว่าเจาะแอบเสียดายมากๆนะครับผมพลาดไปเนาะเมื่อวาน ไม่ใช่เมื่อวาน รอบที่แล้วนะครับผมเจาะ40 42ออก41อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมลองดูว่าผมจะสามารถแก้มือได้หรือไม่นะครับแจ้งพี่ๆว่าเป็นเพียงแนวทางในการใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะครับในส่วนของชุดแนวทางพี่ๆเห็นแล้วเนี่ยถ้ารู้สึกชอบค่อยตามนะครับแต่ถ้าเห็นแล้วรู้สึกยังไม่ชอบยังไม่โดนอกยังไม่โดนใจนะครับผมพี่ๆปล่อยผ่านไปได้เลยนะครับเน้นและย้ำว่าในทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผมพี่ถูกอย่างไรกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยแล้วกันอ่ะขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับผมมีโชคร่วมกันทุกๆท่านทุกๆคนในค่ำคืนนี้ครับลาวพัฒนาครับ สายรูดสายวิ่งนะครับผมลาวพัฒนาในค่ำคืนนี้ขออนุญาตฟัน8วิ่งรูด8ตัวเดียวนะครับในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับชุดตัวเจาะครับเน้นที่82 84แล้วก็87นะครับฟันแข็งแข็งเม็ดเดียวในค่ำคืนนี้คือ83 6 8 3ระวัง9 8 3นะครับผมตัดเล่นกันพลาดนิดนึงแล้วกันอ่ะลุ้นอาจจะช่วยกันนะครับผมในค่ำคืนนี้จะสามารถ พาไปฟาดนะครับผมแบบต่อเนื่องจากงวดที่แล้วได้หรือไม่นะครับลุ้นเอาใจช่วยกันขอให้พี่ๆท่านโชคดีครับ อย่าลืมนะครับผมว่าเดี๋ยวจะมีในส่วนของชุดแนวทางตัวเลขอีกชุดหนึ่งที่เป็นในส่วนของชุดจับวินนะครับผมคร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูตัดสินใจก่อนว่าจะปล่อยสายด่วนหรือว่าชุดวินนะครับผมแต่ว่าอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ว่านะครับผมคร่าวๆเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของชุดวินนะครับแต่เดี๋ยวขอดูผลในส่วนของรอบ VIP นิดนึงโอเค นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวรู้น่าจะช่วยกันในส่วนของรอบ 2 ทุ่มครึ่งในค่ำคืนนี้เนาะนะครับผมแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับในส่วนของดาวโจนส์โอ้โหพี่ๆเราฟาดในส่วนของตัวรูดกันมา3คืนติดเมื่อคืนนี้พลาดไปเพราะกลับหัว6กับ9ใช่ไหมนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้นะครับผมทิ้งทวนท้ายสัปดาห์นะครับผมวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้ละนะครับก็เดี๋ยว ลุ้นกันว่านะครับผมจะสามารถพาพี่ๆไปฟาดนะครับผมทิ้งทวนกันได้หรือเปล่าในสัปดาห์นี้เพราะว่าสายรูดฟาดกันไป3ใน4ละนะครับผม3ใน4ละนะครับก็วันนี้ลุ้นกันนะครับผมค่ำคืนสุดท้ายก็เดี๋ยว 3 ทุ่มครึ่งนะครับมาเก็งทางพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยว ปล่อยให้พี่ๆได้ติดตามนะครับผมในส่วนของรอบดึกเนาะ เรียบร้อยนะครับพี่ๆ